Dhammaṃ pūjema. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
Kusalā dhammā,
akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā.
ถือไว้ ว่านะโมสามจบ ว่านะโมสาม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Nimittaṃ
Nimittaṃ
sādhu
sādhu
rūpānaṃ
rūpānaṃ
kataññū
kataññū
katavedittā
katavedittā
nāmarūpaṃ
nāmarūpaṃ
aniccaṃ
aniccaṃ nāmarūpaṃ
nāmarūpaṃ dukkhaṃ
dukkhaṃ
nāmarūpaṃ
nāmarūpaṃ
anattā
anattā
nibbāna
nibbāna
paccayo hotu.
Paccayo
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บุญกุศลอันใด
บุญกุศลอันใด
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว
ขอน้อมอุทิศ
ขอน้อม
ให้แก่
ให้แก่
ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ได้ล่วงลับไปแล้ว
ขอให้ท่านจงได้รับ
ให้ท่านจงได้รับ
ในผลบุญกุศล
ในผลบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำให้ในวันนี้
ได้กระทำให้ในวันนี้
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่าน
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ญ สาธุ
ขึ้นมา
เอาผ้ามาทอดก่อน ทอดแล้วก็พนมมือ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวา นิโรชันติ เตสัง โวปัสสโม สุโข อาจิรัง วัตยัง กายโย ปฐวิง อธิเสสติ ชุโต อเปตวิญญาโณ นิรัตตัง วะกะลิงคะลัง
อ่ะคนละถาดก็ได้ค่ะ
ก้าวไปช่วยผัดเบา
เก้าถาดหนึ่งเก้า
ๆก้าวถาดหนึ่งเบา
เอาที่
เก้าถือไหวไหม อ่ะมา
ๆ โอเค
ตกนะ มันหนัก
นี่
มาป้าถือมา
แล้วมา
มามาตามป้ามา
แล้วมา
ยืนถวายนะครับ ยืนถวายพร้อมกัน สาธุ ยกเลย สา อันนี้อีก สาธุ กรวดน้ำ
ป้าเอ้ย
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
วัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พลัง
พะรัง อะยัญจะโขทักขิณาทินนาสังฆามิสุปฏิ
ทักขิณาทินนาสัง
ธรรมโนปฏินังตุเม
ปุญญังปัสสุตังอนา
ยังปัสสุตังอนาปกันติภวตุ พระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สาธุ
สาย
ถุงครับถุงไหม
ดีที่เขาเอาถือกลับไปฉันที่กุฏิเหรอ
ไอ้ตัวเงี้ยตัวเชื่อมนะตัว
ดีเลยเนอะมีกระจาดเนี่ยเนอะสะดวกสบายดี
ผมชอบเลยจังหวะ
ดูดีด้วยเนอะ ถวายก็ง่าย
เรายังหวานไม่พอใช่ไหม
จังหวะก็แบบนี้
ใครก็ถวายไว้
หวานเป็นปกติ
โยมเอามาถวายพระเก้ารูปเนี่ยผมก็เลยยึดไว้เลย
อ๋อ ดีเลย
หักคอโยมหักคอ
ดีเลยใส่ของแบบนี้ดีเลย
อะไรขอโยมมาเฉยเลย
โยมหักคอพี่กอประตัดขา
อ๋อพี่อะไรวะ
แม่มีวิวแชร์ไหม
ไม่มีแล้ว
ติดไว้ก่อนได้เลย
อ๋อตาจองเหรอ
ใช้
walker
ขาเจ็บเหรอเดินไหวไหมพี่โก
ไม่
ถ้าเดินไม่ไหวอุ้มเขาเอวไปส่งกุฏิดิชั้นสองอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมกินน้ำกระป๋องแล้วผมเก็บไว้ให้
ทำไม
ไอ้ไว้ทำขาเทียมอ่ะ ใช่
พระเจ้านี่ไม่ได้ละเว้นเลยนะ โอ้มีกระเป๋าส่วนตัวด้วย
สอนหนังสือ
ต้องให้ใครช่วยสะพายไหมเนี่ย
แกฝันยังไงบ้างเนี่ยฝัน เราฝัน
นี่ไงที่ท่านเรียกแม่ตื่นไงแม่โตเป็นสาวเนี่ย
ประมาณ โอเค
แยกออกมาแล้วไม่เครียดเลยใช่ไหม ดู
โตเป็นสาวแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูไม่กังวล
ตอนนั้นเขาอายุน้อยๆหัวเลี้ยวหัวต่อ
ปกติถ้าอยู่บ้านนี่หน้าสีหน้ากังวลดูรู้เลย เห็นแล้ว ปีนี้ยอมนาเท่าไหร่เนี่ย
68เต็มแล้วเนี่ย
68 เต็มเมื่อวันที่
เมื่อวันที่ 16ที่ผ่านมาเนี่ย คนก็อวยพรวันเกิดกันเต็มเฟซเลย
อ้าวจะได้ เหรอ จะได้ เบี้ยเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
โอ้
จะเป็น 700 แล้วนะ
อยากได้อยู่ จะเอาเบี้ยผู้สูงอายุขอถูกออมสินสลากพิเศษก่อนได้ไหม
ขอถูก
มีพระครูแอบยิ้มด้วย
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเสียใจที่ได้เยอะไปหน่อย ได้ทำบุญ100 วันเสร็จไปแล้ว วันนี้ก็อยากจะเล่าให้ ท่านผู้ชมได้ รับฟังกันนะคะว่าบางทีคนเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงและยิ่งเป็นผู้ชายอ่ะจะดื้อ ไม่ยอมไปหาหมอ แต่บ้านเขาว่าพี่น้องเขาญาติเขาเป็นนะ เป็นอยู่คนหนึ่งมีศักดิ์เป็นน้อง เขาก็ชอบกินเหล้าและกินเหล้าเยอะ แล้วเขาก็นอนโรงพยาบาลนานก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเลือดออกจากข้างใน วันที่เขาจะเสียน่ะ ขนาดให้ออกซิเจนอยู่นะเลือดนะทะลักออกมาเลยแล้วก็ขาดใจ นี่เขาก็เป็น พ่อของลูกเนี่ยเขาก็สุขภาพแข็งแรงนะเขายังห่วงงาน ยังขับรถเจ้านายทุกวันวันที่เป็นเนี่ย เขาไปอาเจียนอยู่บนทางด่วนเขาจ่ายค่าด่านทางด่วนแล้วก็ชิดซ้ายคงอาการไม่ดี พอลงจากรถได้ก็ล้ม ล้มแล้วจากวันนั้นมาก็เกล็ดเลือดต่ำมาตลอดเลยนะ แต่โรงพยาบาลที่สมุทรปราการเนี่ยให้เลือด ก็จริงอ่ะแต่วันนั้นก็ยังแปลกใจอยู่ในเมื่อเกล็ดเลือด35เหลือ21เหลือ10คนก็ใกล้จะช็อกแล้วนะแต่ฉีดยาให้เลือดหยุด เพราะเลือดออกจากในกระเพาะเนี่ยคิดว่า เลือดออกมาจากไหนอ่ะ ตับแข็งแล้วเส้นเลือดข้างในมันแตกเหรอ แล้วใส่สายดูดเลือดออกจากกระเพาะนะแต่มีเลือดสดๆเนี่ยไหลออกจากจมูกข้างซ้ายเนี่ยตลอดเวลาต้องเช็ดเลือดสดๆเลย ไปไปมาก็มีเลือดออกทางปัสสาวะบ้างทางทวารหนักก็เริ่มมีเลือดดำๆแล้ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ หลังจากที่นอนโรงพยาบาล 8-9 วันนี้ไม่ได้ดีขึ้นเลย แต่หมอกลับฉีดยาให้เลือดหยุดแล้วก็ให้กลับบ้าน มากลับบ้านคืนหนึ่งได้กินอาหารอย่างพรุ่งเนี้ย3 มื้อให้กินข้าวต้ม นั่งกินดีนะ ก็ไม่คิดว่าจะไปเร็วพอตอน 2 ทุ่มกว่า เอ๊ะนั่งทำอะไรอยู่ในครัว ก็หันมามองว่าได้ยินเสียงอะไรเห็นเขานั่ง พักประเดี๋ยวครั้งที่สองหันมาดูทีโหอ้วกเป็นเลือดเต็มพื้นเลย ก็เลยเรียกรถกู้ชีพพอดีมีกลุ่มไลน์ของรับแจ้งเหตุ พอไลน์เข้าไปรถกู้ชีพก็มา แต่ก็เอาไปส่งโรงพยาบาลไม่ได้ต้องกู้ชีพที่บ้านก่อน พอไปส่งที่สิรินธรเขาก็ตรวจละเอียดเลยนะ ก็ให้เลือดพอ วันรุ่งขึ้นพอ 11 โมงกว่าก็ บวมมากบวมแล้วหน้าซีดก็คงเลือดตกอะเกล็ดเลือดตก ใกล้จะช็อกแล้วล่ะ เขาก็ไปวันนั้นเลยช่วงบ่ายๆ ไปวันนั้นเลย ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะท่านผู้ชม บางคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงหรือว่ามีอาการแต่ไม่บอก คนในบ้านเพราะฉะนั้นเวลาป่วยก็รักษากัน ก็ไม่อยากจะ พูดนะเพราะว่าเขาอะ ชอบกินเหล้ามาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอาการเขาก็ถึงเป็นแบบนี้เนาะ เพราะพี่น้องเขาก็เป็นตัวเขาเองก็มาเป็นเหมือนกันเปียบเลย เลือดทะลักออกอย่างนี้เหมือนกันเลย ก็ เล่าให้ท่านผู้ชม ได้รับรู้รับฟังกันเท่านี้ก่อนนะคะไม่รบกวนแล้วค่ะท่านผู้ชมขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ